สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Hobby In Life เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ผมมีเกมใหม่มานำเสนอนะครับ เป็น Metal Slug นะครับ Awakening นะครับผม เป็นเกมนะครับที่อยู่ในยุค 90 นะครับ ที่เด็กทุกคนนะครับจะต้องได้เล่นนะครับผมจะมีตู้เกมอยู่ตามห้างเยอะมาก แล้วก็เป็นเกมยอดฮิตนะครับผม วันนี้เขามาเปิดเซิร์ฟนะครับเป็นเกมออนไลน์ตอนนี้อยู่ในมือถือนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันนะครับผม เห็นว่าบอกว่าเกมนี้มันภาพสวยมาก แต่เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เรามาดูไปพร้อมกันนะครับผม แล้วก็จะมีเนื้อเรื่องเพิ่มเติมใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับผม แล้วก็มีฉาก cutscene สวยๆนะครับ อันนี้จะเป็นด่านที่2นะครับ เพราะว่าตอนที่ผมเล่นไปคู่มันรู้สึกว่ามันไม่ได้ save ไว้ อันนี้เป็นการบังคับควบคุมนะครับ ซ้ายขวาปบปืนระเบิดนะครับ แล้วก็กระโดดนะครับผม เราจะเริ่มกันแล้วนะครับ ไป นี่ครับ เราก็ยิงเลย เหมือนสมัยก่อนเลยนะครับ เวลาเรายิงแล้วเดินมันเป็นเกมแบบว่าแนวเดินตะลุยคล้ายๆคอนท่าครับผม เป็นภาษาไทยด้วยนะครับเกมนี้ โอ้มีไม้ตายด้วยโอ้โห
ได้เวลาสาดกระสุน
โอ้โห มีไม้ตายครับ ในภาคเก่านะครับ มันไม่ตายอย่างนี้เราไม่มีนะครับ ที่เราใช้ skill หลอดเลือดเราจะอยู่ข้างบนหัวตัวละครนะครับ ว้าว
ได้เวลาสาดกระสุน
นี่เราใช้ skill ไม้ตายนะครับโอเคนี่ตรงนี้ลุงนะครับ ลุงให้ปืนนะครับผม ปืนไฟครับที่เราเก็บได้ โอ้เวรกรรม เข้าสนามเหมือนเดิมนะครับ ยัง replay ได้เหมือนเดิม ไป เกมนี้เล่นง่ายๆครับ กดยิงอย่างเดียวครับ ซ้ายก็เกิดครับผม แต่ผมไม่รู้ว่ามันมีจำกัดไหมนะ แต่ก็เล่นไปเรื่อยๆครับ นี่อันนี้จะเป็นยานะครับ เวลาเรากดมาชี้เลย เราเก็บไม่ได้เราก็ใช้ของ skill ติดตัวที่เขาให้มาครับผมโยนระเบิด มี cooldown นะครับเกมนี้ก็คือเวลาเราโยนระเบิดไม่ได้เหมือนสมัยก่อนนะครับ ที่เรายิงยิงแล้วก็โยนระเบิดรัวๆได้นะครับผม ก้มได้นะครับก้มก็เลื่อนตัวคันโยกลงนะครับผม อันนี้จะมี cutscene นะครับ cutscene เป็นภาพแบบว่า CG ใหม่เลยครับผมโอ้อันนี้แลมโบ้ครับผมสมัยก่อนผมเรียกแลมโบ้ โอ้มา ว้าว ตัวนี้ต้องระวังนะครับถ้าเผื่อสมัยก่อนที่ผมเล่นก็คือถ้ามันจะกระโดดเข้ามาใกล้เราอ่ะเราต้องกระโดดหลบนะครับเพราะว่า
ได้เวลาสาดกระสุน
มันจะ เอามีดมาฟันเรานะครับผม เห็นไหมมันจะเอามีดมาฟันอย่างเดียวเลยนี่
Go home to mommy.
เฮ้ยมันมีปืนนี้ด้วยเหรอ โอ้โห มันเอาปืนไอรอนแมนมายิงผมเลยเมื่อกี้ คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับผม เฮ้ย มีดาบด้วย โอ้ มันไม่ใช่ดาบมันคือเลือดไฟฟ้าโอ้ my god เฮ้ย แม่งตายยากอีก พอตายเสร็จถ้าส่วนภาคเก่าพอตายเสร็จมันไม่ฟื้นนะครับเราได้ปืนเขามาใช้ แต่ภาคนี้พอมันตายเสร็จนะ มันหยิบ เลื่อยไฟฟ้าออกมาสับเรานะครับผม โคตรพีค โอ้โห มันไม่ได้เล่นมานานเจอแบบนี้งงเลยนะ
ได้เวลาสาดกระสุน
ในระหว่างที่เราใช้ ไม้ตายนะครับตะกี้มันเป็นอมตะชั่วครู่นะครับ คอยหลบดีนะครับ
See you in hell.
อันนี้เราฆ่าเขาได้แล้ว Mission Complete นะครับอันนี้คือด่านต่อ ถ้าด่านแรกก็จะเป็น เหมือนเป็นด่านหมู่บ้านนะครับผม โอเค นี่ก็จะมี cutscene ตลอดนะครับเกมนี้ ชึบเขาบอกให้กดตรงนี้ กดที่ตัวละครที่เราเลือกมานะครับตอนแรกมันจะเลือกได้แค่4ตัวนะครับเหมือนเดิมก็คือผู้หญิง2ผู้ชาย2นะครับก็จะมีมาโก้เซม่าแล้วก็ผู้หญิงนี่ ผมจำไม่ได้นะว่าชื่ออะไร อันนี้เขาให้ใส่เครื่องประดับนะครับ อ๋อพอติดตั้งเครื่องประดับแล้วรู้สึกว่าจะมี skill พิเศษนะครับเวลาโยนระเบิดโยนได้ทีละ3นะครับผม อ๋อโอ้มีตัวละครเยอะมากเลยมีตัวละครมากกว่าตอนที่เราเล่นในเกมนะครับผม ตัวนี้ชื่อไลล่านะครับ
ดูผลงาน อยากชนะ
ดู skill ออโต้แซนน่าจะโยนระเบิดนะครับผมตัวนี้
อยากชนะฉันเหรอ
โอ้ส่วนตัวนี้
ยังเร็วเกินไป
โอ้มีไม้เทนนิส ชื่อสกายเลตนะครับผม ผมก็ยังไม่เคยลองถ้าเผื่อ เพื่อนๆท่านไหนนะครับหรือผู้ชมคนไหนเล่นผ่านไปแล้วแล้วเก็บโทเค็นมา แลกหรือเก็บการ์ดเขามาสะสมให้ครบแล้วแลกตัวมาเล่นนะครับยังไงบอกผมด้วยว่าตัวไหนเจ๋งสุดนะครับผม
โหมดต่อสู้ เริ่มทำงาน
อุ้ยตัวนี้เท่มากเลยอะ เทเวอร์เซเซ่ นี่ตัวภาคเก่าเรา
แผนต่อไปคืออะไรพวก
อาม่าโรบิงนะครับ ที่แต่ก่อนถ้าอยู่ในเพย์หนึ่งมันก็จะพูดว่า มาโกเซมอ อันนี้
ล่าถอยไล่ตาม
ชื่อ
เสียเวลาจริงๆ
อีวา โอ้โห พอผมอยู่หน้าเลือกตัวละครผมนึกถึงเกม ROV เลยนะครับผม
เมื่อเผชิญหน้ากับดวงอาทิตย์
โคตรเบื่อ
เงาของแกก็จะอยู่ด้านหลัง
โอ้ฮารัน อย่างเท่ ไม่เคยเล่นมาก่อน
เฮ้ย
นาเดีย
เฮ้ย ฮะ
โอ
เฮ้ย
้
ของอร่อยนี่ดีจริงๆ
อย่างเท่เลย
เพื่อวันพรุ่งนี้ของเด็ก
โอ้มีจิงโจ้ด้วยน่ารักจัด จิงโจ้นี่กระโดดออกมาต่อยเลยครับผม โอ้วีโอเลต นี่มัน ROV แน่ๆเลยเนี่ยวีโอเลตเนี่ยมันจาก
You ready for this?
ROV แล้ว
ทุกคนบนโลกล้วนอ้างว้าง
นี่อันนี้ตัวละครจากภาคเก่าของเรานะครับ อีนี่ อาซาโมโตะ เนี่ยสองตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นของภาคเก่าเรานะ
เฮ้ย
เขาดีไซน์มาใหม่สวยมากเลย
ฉันสบายดีไม่มีปัญหา
ก็ทุกคนก็ลองไปเล่นกันดูนะครับโหลดมาเล่นได้เวอร์ชัน Android iOS ผมว่าน่าจะมีครบหมดนะครับผม
พวกเราฮีโร่อัจฉริยะต้องมั่นใจในตัวเอง
โอ้ ใครเห็นแล้วอยากจะเล่นก็ลองไปโหลดดูนะครับผม อันนี้เข้าร่วมทีมแล้วนะครับ เหมือนกับว่าเขาจะสามารถให้เราเลือกตัวเพิ่มมาเป็นฮีโร่เพิ่มเติมของเราได้นะครับว่าเราจะเลือกได้น่าจะประมาณ มีผู้ช่วยอีก2คนนะครับผม เพราะมีภารกิจด้วยนะครับ อย่างอันนี้นี่
ฟีโอ ลมอะไรหอบเธอมาได้เนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ให้คุยกับ CO นะครับ
ขอบคุณพระเจ้าที่นายปลอดภัย
เวอร์ชันนี้ภาษาไทยนะครับไม่ต้องห่วงว่าเราจะฟังไม่รู้เรื่อง เราเล่นไปเรื่อยแล้วก็ดูจากที่เขาพูดได้เลย
นายเข้าไปในพายุแล้วก็ขาดการติดต่อไปทำทุกคนเป็นห่วงหมดเลย
เล็กน้อยหน้าไม่ต้องห่วงแล้วทำไมถึงรู้ว่าฉันอยู่ที่นี่
มีสายฟ้าฟาดเกิดขึ้นใกล้ๆค่ายของโมเดน ใกล้ๆนี้ก็มีแต่เขตเมืองคัมเต้ที่เจอแบบนี้
อันนี้เขาจะถามนะครับว่าใกล้ๆนี้มีเขตเมืองคัมเต้ที่เจอแบบนี้ เราจะตอบว่าอะไร เราอยากรู้เรื่องอะไรครับ มันจะมีให้เลือก2ช้อย วิเคราะห์เสร็จสิ้นเธอควรหัวหน้าที่ดีนะครับแปรโลก หรือว่าคุยเรื่องสายฟ้าประหลาดนี่เถอะ เอานี่ดีกว่า
ขอบคุณ
วิเคราะห์เสร็จสิ้น
เอ๊ะ หัวหน้าทีม Sparrows ไม่ได้มีแค่ฉันเหรอ นายหาสาเหตุของสายฟ้าฟาดได้หรือยัง
อ๋อ
ฉันเคยเห็นคนที่เรียกสายฟ้าได้ เขาเคยช่วยมอร์เดนเอาไว้
ก็พวกเขาเป็นเพื่อนกัน งั้นที่ทัพมอร์เดนอยู่ที่นี่มากมายก็
อีกเดียวทัพมอร์เดนก็จะกลับมาแล้ว
ได้ พาคนงานเหมือง
คนคนนี้หน้าตาดูคุ้นๆนะ ไม่มีปัญหา ไปกันเถอะ
เตรียมลุยครับผม โอ้เกมมันก็จะไหลไปตามด่านนะครับ ผมว่าน่าจะมีเยอะมากนะครับ ตัวด่าน อันนี้ก็คือมีกดสำรวจภารกิจด่านนะครับ มันก็จะพาเราไปที่ด่านต่อไปนะครับผม เป็นฐานถ้ำแร่นะครับ เรากดเลย ไป ลุยต่อครับผม โอ้โห เฉียดหัวนิดเดียว นี่ โอ้ นี่เฉียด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  ยอด โอ้ โอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย โอ้อ๋อมันเป็นปืนกลโอ้โหพัฒนาใหม่ชุดอย่างเท่ นี่ตัวอะไรวะเนี่ย คุณผู้ชมครับตัวใหม่เยอะมากนะครับตัวละครใหม่ๆโอ้โห มันชักสปาร์ต้ามาฟันเลยครับผม โหอึดด้วย เนี่ยพอเราได้ของนะครับอันนี้ที่เราได้มาจะเป็นรองเท้านะครับพอใส่มันจะเพิ่มค่าสถานะให้กับตัวละครเพิ่มขึ้นนะครับผม เหมือนเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับผมในภาคนี้ โยนระเบิดไปแล้วนะครับเมื่อกี้ แต่ผมว่ามันอึดกว่าภาคที่เราเล่นในเพย์นะครับผมตัวละครแต่ละตัวโคตรอึดเลย กดค้างก็ได้นะครับใครไม่อยากกดล้วงกดค้างได้ เวลายิงนะครับลูกกระสุนปืนกลมีวันหมดด้วยนะครับพอหมดเสร็จแล้วเราต้องรอคูลดาวน์นะครับ ว้าวนี่พอเราช่วยเสร็จตะลุง ปล่อยฮาโดเคนได้ด้วย โอ้โห แม่งขับพุ่งใส่อุ้ยดีนะหลบทันเกือบตาย นี่เราใช้ของไอเทมได้นะครับ ที่เราได้มา อย่างอันนี้มันได้เป็นเหมือนหุ่นยนต์ช่วยยิง
นี่ท่านมีของที่อยากได้ไหม
นี่อันนี้เป็นบาเรียนะครับ โอ้จะได้ขับเครื่องบิน เอ้าไม่ใช่เครื่องบิน โอ้รถเจาะสว่างครับผม รถรางเจาะสว่าง อ้าวทำอะไรบ้างวะเนี่ย อ๋อเราขับไปเรื่อยๆ แล้วก็อ๋อกระโดดได้ ว่าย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  โอ้โห ด่านมันใหม่หมดเลยนะเนี่ย คุณผู้ชมผมว่าเกมนี้แม่งเหมาะมากเลย คนยุค90หรือคนที่แบบว่าไม่เคยเล่นนั้นเล่นไม่ติดใจแน่ อย่างแจ่ม นี่ให้ทำอะไรอ่ะ อ๋อ มีคนเอาของมาให้นะครับ เหมือนภาคที่แล้ว เป็นตัวประกันที่อยู่ในด่านนะครับผม ไปกันต่อ ทางนี้เนี่ยนะ กระโดด เงียบ แล้วคัตซีนนะครับ โอ้โห อันนี้รถ รู้สึกว่าตัวหัวหน้าจะก็จากด่านในสมัยก่อนนะครับ ที่เล่นใน Play 1หมดเลย แต่ว่ามันมีการปรับปรุงพวก เขาเรียกว่าดีไซน์ครับ ดีไซน์ของรูปลักษณ์ภายนอกใหม่หมดเลย
ได้เวลาสาดกระสุน
โอ้ยใช้ถ้าไม่ตายยิง เสียดายมันใช้ได้แป๊บเดียว นี่ อันนี้จะเป็นโล่นะครับ ของที่ผมได้มาเป็นโล่ ได้ยาเพิ่มนะครับ ยาเพิ่มเลือด อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ผมไม่รู้ว่าด่านมันมีเยอะไหมนะ แต่ว่าผมว่าน่าจะเยอะเลย เยอะตอนเล่นนะเพิ่งเล่นไปแค่ด่านที่2นี่ด่านที่3โยน ไอ้เหี้ยไม่ตาย โอ้นึกว่าตายแล้วตะเกีย เจ็บหูไปนิดเดียว ปึ๊บ
ได้เวลาสาดกระสุน
พอได้ถ้าไม่ตายเราก็กดยิงนะครับผม เรียบร้อย ตายไหม อย่ามีเซอร์ไพรส์ก็พอ โอ้
Mission complete.
Mission complete โคตรเจ๋ง โอ้ยมีของที่เราได้มาเพิ่มเติมนะครับ เราก็จะมาอยู่ในหน้าล็อบบี้นะครับ อันนี้เหมือนกับเป็นล็อบบี้เลยนะ ก็มี quest ใหม่ขึ้นมานะครับผม ผมอยากรู้จะปลดล็อก เท่ากับว่าผมก็ต้องเก็บไอตัวพวก เพื่อนๆเราขึ้นมานะครับ ในตัวละครฮีโร่ต่าง
พวกเราฮีโร่อัจฉริยะ
ๆ ผมดูก่อน อันไหนรับได้ไหม
อยากชนะใช่
โหมดต่อสู้เริ่มทำงาน
รับไม่ได้เลย จะทำไงวะเนี่ย ผมอยากได้ตัวนี้เท่มากเลย อ๋อ นี่ครับ พอกดที่โทเค็นมันนะครับ มันก็จะมีขึ้นว่าได้รับจากไหน รับจากขุดสมบัติ ต้องเสร็จสิ้นภารกิจหลักหมดก่อนนะครับ มันถึงจะได้
ลาด
รับสมบัตินะครับ
แผนต่อไปคืออะไรพวก
นี่ปลดล็อกตามแผนที่ด้วย ไล่ล่าบทที่10อ๋อ มันมีเงื่อนไขอยู่ครับว่าจะได้ตัวละครยังไงนะครับ
ล่าถอยไล่ตาม เสียเวลา
คุณผู้ชมอยากได้ตัวไหนก็เล่นตามภารกิจที่เขาแจ้งมานะครับ ดีโจ้ผมว่าแม่งเท่ว่ะ
ทุกคนบน
แล้วก็ผมดูอะไร ของอาวุธ อาวุธมันเปลี่ยนได้นะครับคุณผู้ชม มันไม่เหมือนกับภาคที่แล้วที่เราเก็บตามด่านอย่างเดียว อันนี้มันเป็นอาวุธที่แบบเหมือนเป็นอาวุธหนักติดตัวเราอะครับ อย่างผมที่เพิ่งได้มาเป็นปืนกลนะครับ อันนี้ปลดล็อกก็คือรวบรวมในแต่ละด่านอย่างที่เราได้มาตอนสรุปท้ายนะครับผม แต่ละด่านก็จะได้เศษส่วนมา ได้ครบ 20 ก็ปลดล็อกได้ครับผม แต่ละอันใช้ไม่เท่ากันนะครับผม แล้วก็อันนี้อะไร คอนี้น่าจะเป็น status เพิ่มสถานะแน่ๆเลย พวก status ต่างๆ แต่ต้องเล่นภารกิจเนื้อเรื่องให้เรียบร้อย น่าจะเยอะอยู่นะเนี่ย โอ้ มีหน้าพาหนะด้วยนะครับคุณผู้ชม โอ้ ยังไม่ปลดล็อก ระบบนี้น่าจะยังเข้ามาไม่เรียบร้อยแน่เลย เนี่ย รูปก็ไม่ขึ้นด้วยนะครับผม เพิ่งเปิด เกมเพิ่งเปิดไม่นานเอง อันนี้นะครับก็จะมีให้เลือกได้นะครับ ในระบบตั้งค่าระบบนะครับ ถ้าเผื่อใครไม่ถนัดที่จะเล็งแบบแมนนวล เพราะว่า อยู่ในโทรศัพท์บางคนควบคุมไม่เก่งนะครับผมก็ เลือกไปทางซ้ายก็ได้เป็นอัตโนมัติไปเลย แล้วกดยิงอย่างเดียวกับกดเคลื่อนไหวแล้วก็หลบลูกกระสุนนะครับผม แต่ใครเทพๆหน่อยอยากได้ความเร้าใจนะครับผมเลือกเล็งแบบแมนนวลได้เลยนะครับ อันนี้การควบคุมฟังก์ชันนะครับ ก็มีแบบเริ่มต้นนะครับ พวกปุ่มกระโดด ปุ่มปาระเบิด ปุ่มใช้ของนะครับ ไอเทมต่างๆนะครับผม แล้วก็จะมีแบบ ที่เรากำหนดเองได้ แต่ว่าอันนี้ต้องเลเวล8ถึงจะปลดล็อกนะครับ ย้ายจอยสติ๊ก ติดตาม AI อันนี้ผมไม่ทราบนะว่าคืออะไร หรือว่าเล่นในจอยสติ๊กได้ อันนี้ถ้าเผื่อใครมีก็ลองดูนะครับผม ปรับเสียง ปรับโหมดคล่องตัว แสดงเสียง คุณภาพกราฟิกนะครับ ถือว่าพอมันมาอยู่ในมือถือ ผมเล่นไปแค่เนี้ย มือถือร้อนเลยนะครับผม แสดงว่ามันใช้กราฟิกสูงมากพอสมควรนะครับผม ถ้าปรับสูงสุดนี่จะกระตุกไหมเนี่ย เขาแนะนำแค่สูง เนี่ยมีแสดงรูปร่างแท่นโชว์อาวุธด้วยนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำเบื้องต้นเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นอีกว่ามีอะไรที่แบบเพิ่มเติมหรือเปล่านะ มันเล่นเวลาว่างๆแล้วผมก็จะอัพคลิปลงอย่างนี้นะครับผม ยังไงอันนี้ถ้าเผื่อคุณผู้ชมนะครับสนใจก็ไปโหลดมาได้นะครับ เป็น Metal Slug Awakening นะครับผมปี 2023 นี้นะครับผม ยังไงตัวนี้ไปโหลดเล่นดูนะครับผม แล้วก็ ถ้าเผื่อถูกใจนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมนะครับผม แล้วก็ มีอะไรต้องการสอบถามเพิ่มเติม หรืออยากให้เล่นเกมอะไรอีกนะครับ ถ้าเป็นเกมมือถือผมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ผมชอบเล่นในมือถือมากกว่า มันพกพาสะดวกไปไหนได้ทุกที่นะครับผม วันนี้ขอบคุณนะครับที่มารับชมคลิปนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
พวกเราฮีโร่อัจฉริยะต้องมั่นใจในตัวเอง